ในรู้ไหมอะไรอะไรที่เธอต้องทำทุกวันตื่นแต่เช้ารีบๆออกไปจะทานอะไรหรือยังฉันพอดูออกว่าเธอในขนาดไหนแต่ละวันเธอเดินออกไปจากโลกที่มันวุ่นวายไม่ว่าเธอต้องเจออะไรเธอก็ยังเดินหน้าไปถึงเธอไม่เคยบอกแต่ก็รู้ว่าเธอคงเหนื่อยล้าถ้าเธอต้องการใครสักคนเธอมีฉันรอคอยที่จะปลอบโยนเธอไม่ต้องไปไหนไกลนี่ก็กลับบ้านไหมกลับมาพักใจเธอสักนิดก่อนนั่งตรงนี้เพียงลงมาข้างฉันเรื่องที่เธอรอใจให้เรียบร้อยบอกฉันในคืนนี้จะไม่อ้อมแขนของฉันให้เธอได้พักผ่อนในมากแล้วมาข้างฉันพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่หลับไปยังสบายคืนนี้ปล่อยให้ฉันไปไหนไกล ก็กลับบ้านไหมกลับมาพักใจเธอสักนิดก่อนนั่งตรงนี้เพียงลงมาข้างฉันเรื่องที่เธอรอใจให้เรียบร้อยบอกฉันในคืนนี้ไหนเธอทำต่อไปแล้วเธอไม่เคยท้อใจแต่ความฝั เดินทางออกไปไม่ว่าจะไกลไกลหนทางที่ลำบาก บางครั้งก็อาจทำให้อ่อนล้า หากเธอต้องการใครสักคน เธอมีฉันรอคอยที่จะปลอบโยนเธอไม่ต้องไปไหนไกล นี่ก็กลับบ้านไหมกลับมาพักใจเธอสักนิดก่อนนั่งตรงนี้เพียงลงมาข้างๆฉันเรื่องที่เธอร้อนใจให้ระบาย บอกฉัน ในคืนนี้จะมีอ้อมแขนของฉันให้เธอได้พักผ่อนเหนื่อยมากแล้วนอนลงมาข้างๆฉันพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่หลับให้เย็นสบายคืนนี้ไว้ให้ฉัน ในคืนนี้จะมีอ้อมแขนของฉันให้เธอได้พักผ่อนเหนื่อยมากแล้วนอนลงมาข้างๆฉันพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่หลับให้เย็นสบายคืนนี้ปล่อยให้ฉัน กล่อมเธอให้หลับฝันดี กล่อมเธอให้หลับฝันดี
ขอโทษสำหรับเพลงซ้อนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปเยี่ยวมาครับ ก็เลยเปิดเพลงซ้อนก็พยายามจะสะบัดให้มันไวที่สุดแล้ว แต่มันยังติดอยู่นะครับ ก็เลยสะบัดแล้วเลี้ยววิ่งขึ้นมาปิดเพลงนะครับ ก็เลยเปิดรายการแม่งเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับ Signature News ประจำวันที่ 3 ธันวาคมด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้เพลงซ้อนคงจะรำคาญกันเลยนะครับ ก็รำคาญกันนิดนึงเป็นการ mix แนวใหม่แล้วกันนะครับถือว่าเป็นการ mix แนวใหม่ ซึ่งเพื่อนๆไม่เคยได้รับฟังจากที่ไหน ดีเจเสมาเองเลยนะครับ เพลงซ้ำเมื่อวานขอบอกว่า เมื่อวานเป็นวันทุเรศแห่งชาติเลยครับ ในการนั่งเทียน เพราะผิดแม่งเยอะมากเลยนะครับ เอาคู่แรกก่อนครับ CIS Reject กับ Liquid ทาย Liquid ไว้นะครับผลออกมา CIS ชนะได้ยังไงวะนะครับ3เกมครับแล้วก็ Liquid อยู่ๆจะฟอร์มตกก็ฟอร์มตกไปเลย ฟอร์มตกแบบทุเรศเลยนะครับคู่ที่2เวก้าโคเอลครับ ทายว่าเวก้าถูกไหม โอเคอันนี้ได้อยู่นะครับ อันเนี้ยเป็นไปไม่ได้ MVP Phoenix กับ Empire เสมอเฉย โอเคอ่ะก็คู่นี้ถือว่าไม่เสียหายครับถือว่าคืนของอยู่แล้วแหละ ไม่มีปัญหาเราคือตอนนี้เรา ถูกหนึ่งผิดหนึ่งนะ คู่ต่อมาเวก้า MVP Phoenix ไอ้นี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่ MVP สมองจะเสียครับคู่นี้นี่คือสมองจะเสีย และคู่สุดท้ายเนี่ยตอนแรกไม่อยากจะเดาแล้วแม่งมีคนให้เดา ปากเข้ามาครับอะไรแอน นาวีเก่งวันเดียวจริงๆ นะครับเก่งวันเดียวจริงๆ เดี๋ยวผมตอบใน Facebook ก่อนมีน้องบอกมา ก็ ต้องทำใจนิดนึง นะครับว่า <sighs> เครียดนะครับเมื่อวานนี่คือเป็นวันแห่ง การทำลายล้างขาเซียนเบสกันเลยนะครับ มาฟังข่าวกันดีกว่านะครับ ข่าวแรกที่น่ารักนะครับ ของเรา ไม่ไทโคเอลไม่ใช่ไทโคเอลแต่ตอนหลังอ่ะกาเวก้านะครับ ลองดูสิ ลองดูดิครับคุณเซเบอร์ คุณเซเบอร์ลองดูได้นะครับ เวก้าเวก้านะครับตอนหลังพวกเวก้าเวก้านะครับไม่มีการทายโคเอลนะครับ เพราะโคเอลเนี่ยไม่น่าจะตามมาอยู่แล้วคุณเซเบอร์ลองดูได้นะครับว่า คำว่าโคเอลแน่นอนแต่ผมตอนนั้นผมน่าจะพูดผิดครับแล้วก็มีตอนหลังผมบอกว่าเวก้านะเพราะในส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยชอบโคเอลอยู่แล้วนะครับ ผมว่าผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทายโคเอลแหละเพราะวันนั้นโคเอลก็ไม่ได้ติดคีด้วยนะครับ ก็ข่าวแรกก่อนเลยครับไซเลนเข้าเวอร์ทัสโปแทนอิลิแดนคือจริงๆอ่ะอิลิแดนเนี่ยเป็น carry ที่ยังไม่สุดแล้วก็ยังเป็น carry ที่ยังไม่ดีพอครับผมสำหรับเวอร์ทัสโป และตอนแรกเหมือนว่าเวอร์ทัสโปเนี่ยจะฝืนครับเล่นผู้เล่นชุดเดิม นะครับแต่กลายเป็นว่าสรุปผลสุดท้ายครับทีมเวอร์ทัสโปครับปล่อยอิลิแดนออกจากทีมและได้ carry เด็ดของทางทีม Empire มานะครับซึ่งตอนนี้ก็คือ Empire เนี่ย drop ลงเลยทันทีอย่างที่เห็นได้ชัด โดยการแย่งไซเลนมาเข้ามานะครับ อีกไม่ถึงอาทิตย์ทีมก็ต้องลงทะเบียนรายชื่อเพื่อแข่งในรายการเซี่ยงไฮ้เมเจอร์ครับ ล่าสุดได้มีการเผยผ่านเว็บไซต์ Virtus Pro ว่า carry ของ Empire ครับ อย่างไซเลนครับ จะเข้ามาร่วม ทีมแทนที่ carry คนเดิมของพวกเขาก็คืออีแดนนั่นเองครับ ซึ่งถ้าข่าวที่ว่าฟันนิกครับเข้าทีม Empire แล้วเป็นความจริงนั่นหมายความว่าตอนนี้ Empire ขาดผู้เล่นหนึ่งคนก่อนจะมีการล็อกรายชื่อไปในรายการเมเจอร์เซี่ยงไฮ้เมเจอร์ในวันที่ 8 นะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ แถลงการของผู้จัดการทีม Virtus Pro ครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จพอสมควรในการแข่งขัน The International 2015 ครับ ผู้เล่นในทีมก็ดูจะนิ่งกันไปครับ และอันดับที่ 5 ที่ 6 ก็กลายเป็นกำแพงข้ามไปได้ยากสำหรับพวกเราแล้วนะครับ หลังจากทำผลงานในเมเจอร์ได้อย่างย่ำแย่เลยครับ ทีมเราได้ทำการตัดสินใจที่ยากลำบากและยอมรับความเสี่ยงในการเปลี่ยนหนึ่งผู้เล่นของเรานะครับ ไซเลนคือหนึ่งผู้เล่นที่มากประสบการณ์ในบรรดานักแข่งโซน CIS ครับ และเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับ ว่าเขาเป็นผู้หนึ่งในผู้เล่นที่ carry ที่ดีที่สุดในโลกครับ ผมหวัง เป็นอย่างยิ่งว่าไซเลนจะก้าวเข้ามาเป็นกำลังใจหลัก เอ้ยกำลังหลักกำลังใจก็มา จะก้าวเข้ามาเป็นกำลังหลักของ Virtus Pro นะครับ แล้วหวังว่าผลการแข่งขันเราจะดีขึ้นนะครับ ผู้เล่นชุดปัจจุบันตอนนี้ครับไซเลนก็อตครับดีเคโฟโบสครับ ไอริวเนี่ยเก่งสัตว์ริวฮาร์ดี้เนี่ยโคตรเก่ง นะครับ แล้วก็ FNG ครับ ส่วนทางด้าน Empire ครับ ตอนนี้สถานการณ์ยังคลุมเครือครับ ซึ่งจากการสัมภาษณ์ครับ Resolution ในการแข่งขัน Global Esport ครับ ด้วยสีหน้าดูผิดหวังครับ ซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยยังเข้าใจว่า การที่ไซเลนไม่ได้เดินทางมาแข่งในรายการนี้เป็นเพราะปัญหาทางบ้านครับ และทั้งฟันนิกครับกับฮาวอกครับ เป็นเพียงแค่ตัวสำรองมาแข่งแทนในรายการนี้เท่านั้นครับ ซึ่งทำ Empire เนี่ย เองยังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเครียดเลยนะครับ ก็อย่างนี้แสดงว่าไซเลนนี่อาจจะมีการโกหกเล็กน้อยนะครับ ว่าเอ้ยไม่สบายปัญหาทางบ้านนะครับ แต่จริง จะไปอยู่กับ Virtus Pro ก็เป็นไปได้หรือเปล่า ข่าวต่อมาครับซินเดอแรนครับ หวนกลับคืนสนามครับ ร่วมกับอีราและก็ซิลคิดภายใต้ชื่อ Steak สเต็ก เหรอ Gaming Steak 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 Gaming นะครับ ซินเดอแรนครับ นักวิเคราะห์หัวไบรท์และเป็นนักพากย์เกมชื่อดังครับ ตัดสินใจหวนกลับเข้าสู่สนามแข่งอีกครั้งครับ กับผู้เล่นหน้าหล่อครับอีลาครับอีลาที่อยู่ขอนแก่นนั่นนะครับ อดีตกัปตันทีมนิฟครับ ที่พ่วงมาด้วยนะครับซิลคิชครับ เพื่อนร่วมทีมมาด้วยครับ มารวมกันเป็นทีม ชื่อทีมสุดเก๋ครับ Steak Gaming ครับ หลังจากทีมนินจาปัจจมัสครับ ได้ประกาศยุบทีมไปครับ ผู้เล่นในทีมต่างๆครับ ต่างแยกย้ายไปหาทีมใหม่เพื่อเดินหน้าต่ออย่างเป็นทางการกันนะครับ ลิมครับ แล้วก็แฮนสเกนครับ ที่เข้าไปจอยกับ Complexity นะครับ สำหรับทีม Steak Gaming ครับ เมื่อดูจากบัญชีรายชื่อผู้เล่นในทีมเราครับ ดูเหมือนจะเป็นการท้าทายอุปสรรคด้านระยะทางเลยนะครับ เพราะพวกเขารวมเอาผู้เล่นที่ฝีมือดีจากทั่วโลกครับ เช่นหนุ่มสวีเดนอีล่าครับ กับหนุ่มเดนมาร์กครับซีเลนครับ แล้วก็สลิกนะครับสลิก จากออสเตรเลีย แถมยังมี ฟอกเก็ตนะครับจากสหรัฐอเมริกาเรียกได้ว่ารวมมาทุกภูมิภาคเลยนะครับ ก็ต้องดูครับว่าทีมใหม่เนี่ย นะครับ จะเก่งแค่ไหน นะครับและเซนเดเลนเนี่ยเป็นผู้ที่ วิเคราะห์ดีมีการทำคลิปที่ออก meta ใหม่ๆของตัวนั้นตัวนี้มาด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆเหมือนกันคนนี้นะครับอย่างไรเรามารอดูว่าทีมใหม่เนี่ยเขาจะเจ๋งแค่ไหนนั่นเอง ต่อมาครับ CSGO ครับ รายการใหญ่ครับ ESL ESEA Pro League Season 2 รอบ Final ได้แบ่งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ESEA ครับ ก็กลุ่ม A ครับ มี Liquid Fnatic Conquest EnVyUs ครับ ส่วนกลุ่ม B ครับ TSM Luminosity Navi แล้วก็ CLG นั่นเอง รูปแบบการแข่งขันเป็นแบบสายบนสายล่างครับ เป็นแบบ Best of Three นะครับ โดยมี 2 ทีมในแต่ละกลุ่มเข้าไปแข่งขันในรอบ Play Off นะครับ โดยที่ จะแข่งแบบ Single Element ครับ แพ้คัดออกทันทีในรอบ Semi Final ครับ แข่งแบบ Best of Three แล้วก็ Grand Final แข่งแบบ Best of Five นะครับ ต่อมาเป็นข่าว LOL รัวๆกันบ้างนะครับ KT Rolster ครับ ได้ผู้เล่นมาแบบเสริมทัพครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ จากอันที่ขาดผู้เล่นอยู่นะครับ หลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นครั้งยิ่งใหญ่ครับของทีม KT Rolster ครับ ในตอนนี้ครับทาง KT Rolster ครับได้ออกมาประกาศแล้วว่าพวกเขาได้ผู้เล่นครบแล้วครับ ซึ่งผู้เล่นอีก 2 คนที่จะเข้ามาเสริมทัพได้แก่ฟรายครับเล่นในตำแหน่ง mid ครับแล้วก็อิกนาครับเล่นในตำแหน่ง support ครับซึ่งมีการมาของฟรายและอิกนาครับนั้นช่วยทำให้ KT Rolster ครับ ได้มากน้อยเพียงใด เราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ IMP ครับต่อสัญญากับทีม LGD เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากผลงานไม่ค่อยดีนักครับในการแข่งขัน World Championship ครับที่ผ่านมา ทีม LGD ครับก็ คิดว่าทาง IMP ผู้เล่นดีกรีแชมป์โลกในปี 2014 ครับอาจจะอำลาทีม LGD ไป อย่างแน่นอนนะครับ แต่มาวันนี้ครับทาง LGD Gaming ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า IMP ครับผู้เล่นตำแหน่ง carry ของเขาได้ต่อสัญญากับทางทีม LGD เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในปีหน้าการแข่งขัน LPL 2016 คงต้องมาดูกันว่าทีม LGD จะทำผลงานได้ดีแค่ไหน และจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเพิ่มเติม หรือไม่คงต้องรอติดตามกันนะครับ ทำไมคนเล่น LOL เนี่ยหน้าใสจังวะ แบบเหมือนโอตาคุเล็กๆนะ หน้าตาแบบไม่เหมือนพวกโดต้าหน้าตาโหดๆเด็กแว้นเลยเนาะ โดต้าของพวกเราเนี่ยมันหน้าตาโหดๆเนาะ ข่าวสุดท้ายครับ Yellow Star ออกจากทีม Fnatic ร่วมเข้าลีกฝั่ง NA นะครับ North America นั่นเอง หลังจากที่เพิ่งจะเสียผู้เล่น 2 คนอย่าง ฮูนี่นะครับ คนอะไรชื่อฮูนี่นะครับ อย่าผวนเด็ดขาดนะครับฮูนี่นะครับ แล้วก็ เลคโนเวอร์นะครับ ไปเมื่อไม่นานมานี้ครับ Fnatic ได้ออกมาประกาศว่ากัปตันทีม Yellow Star ได้ออกจากทีม ไปที่เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งคนนะครับทำให้ตอนนี้ทีม Fnatic ยอดทีมจากยุโรปครับ เหลือผู้เล่นเพียง 2 คนนั่นคือ เลคเคลครับ แล้วก็ เฟบิเวนครับ และนี่คือคำพูดของคานตัวแทนจากทีม Fnatic ออกมาประกาศจากทีมของ Yellow Star ครับ ถามอะไรถามได้เลยนะครับ เกียรติศักดิ์แซ่รู่นะครับ ถามได้เต็มที่ ผมอยากจะขอบคุณโบล่าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาร่วมเดินทางกับเรามาตลอด 3 ปี และพาทีม Fnatic ประสบความสำเร็จมากมาย พวกเราเข้าใจแล้วครับ ในตัวโบล่าดีกว่าพวกเขา และต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับเส้นทางของเขา หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จกับ Fnatic พวกเราทำทุกอย่างเพื่อตัวโบล่า และในการเลือกทีมใหม่ และในทั้งนี้ตัวโบล่าเองจะเดินทางไปในลีกของทางฝั่ง NA ในช่วงปีหน้าครับ คงต้องรอดูกันนะครับ ว่าทีมอันดับหนึ่งจากฝั่งยุโรปอย่าง Fnatic ครับจะหาผู้เล่นคนไหนมาทดแทนในปีหน้า นั้นพวกเขาจะยังคงรักษาความแข็งแกร่งไว้ได้หรือเปล่านะครับ ส่วนทีมที่อยู่ในฝั่ง NA ครับที่ Yellow Star จะตัดสินใจเข้าร่วมนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ ว่าจะเข้าร่วมทีมอะไร ถ้าได้ข่าวเมื่อไหร่เราจะมาบอกทันทีเลยนะครับ ตาม Signature Trust มาสักพักแล้วนะครับ มันต่างจาก Mid Trust ยังไงนะครับ Mid ก็คือสังกัดครับ Signature ก็คือสังกัดตอนแรกนะครับ ก็หมดสัญญากับทาง Mid ครับ ก็เข้ามากับทาง Signature ครับ Signature ก็เป็นสังกัดสังกัดหนึ่งนะครับ ย้ายกัน แตกต่างกันยังไงนะครับ ตอนอยู่กับ Mid ผู้เล่นจะไม่ใช่ 5 คนนี้ถูกปะครับ พอย้าย Signature ก็เปลี่ยนผู้เล่นมาเหมือนกัน คือพัฒนามาเรื่อยๆครับ พยายามพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ ถึงคนจะมองว่าอาจจะดู drop ลงหรือเปล่า อยู่ Mid ดูเก่งกว่านี้อะไรเงี้ย หรือว่าอยู่ Signature ดูเก่งกว่า Mid อะไรเงี้ย ก็ทุกคนก็ต้องมีการฝึกซ้อมครับ สิ่งที่แตกต่างที่สุดเลยก็คือสปอนเซอร์แค่นั้นเอง อย่างเห็นได้ชัดคือตอนอยู่ Mid ใช้ Steel ใช่ไหมครับ ตอนนี้ใช้ Razer นะครับ สปอนเซอร์แตกต่างครับ ก็มีสังกัดที่แตกต่าง สปอนเซอร์แตกต่างก็ แค่นั้นครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เปลี่ยนสปอนเซอร์ก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ แต่ชื่อยังคงเดิมก็คือ Trust ชื่อหลักคือ Trust ครับ จะเปลี่ยนสปอนเซอร์อะไรก็ตาม จะเป็นเซียงพิวอิวทัชก็ได้ สมัยก็อนาคตอาจจะมีสปอนเซอร์เป็นยาดมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นโลตัสก็ได้ อาจจะมีเป็นห้างสรรพสินค้าโลตัสทัชก็ได้ อาจจะชื่อแปลกๆไปเลยก็ได้ พิมพ์เสมน้ำตาโป๊ยเซียนทัชอะไรเงี้ย แบบชื่อแบบทุเรศเลย แบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับ เอาไปดมกันตอนแข่งเพื่อปวดหัวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จบไปแล้ววันนี้ ช่วงนี้ นั่งเทียนเมื่อวานพลาดเยอะมากวันนี้เลย feeling แบบ feeling bad มากเลยครับ วันนี้ขออนุญาตเปิดไซเรนมาเลยนะครับ Alliance Virtus Pro ถึงมีคนจะทายว่า Alliance ชนะ ผมไม่สนใจ เพราะผมคิดว่า Virtus Pro เนี่ยมา Virtus Pro ต้องมาครับ รายการ Star Ladder I League Bo 3 Virtus Pro กับ Alliance ผมให้ Virtus Pro แน่นอนนะครับ ต่อมา Liquid Vega อันนี้ปวดสมองเลยว่ะ วันนี้ให้ Liquid นะครับ ยังผมคนขอมั่นใจใน Liquid อีกหนึ่งวันแล้วกัน Liquid Vega นะครับ เอา Liquid เอา Virtus Pro นะครับ Fnatic Dream TV นี่ ไม่กล้าเลยว่ะ ให้ Fnatic ครับ Fnatic Mineski ไม่เอานะครับ แบงไฟ XCTN อย่าเลยนะครับ ใน Southeast อย่าเลย ยิ่งช้ำอยู่ ยิ่งเมื่อวานยิ่งโดนมันตบอยู่ แบงไฟเป็นทีมที่เก่งมากของมาเลเซียนะครับ เป็นทีมคลื่นลูกคลื่นใหม่ของมาเลเซียและเก่งมากนะครับ วันนี้ 3 คู่ก่อน Fnatic Liquid Virtus Pro นะครับ Secret Liquid เอาน่าจะเป็น Secret ผมให้ Secret แล้วกันโบ3 Star Ladder นะครับ ต้องค่อนข้างจะ ประมาณนี้แหละครับ มัน เอาเนี่ย วันนี้ให้เยอะเลย Fnatic นะครับ เพราะเมื่อวานเราปรึกษากันเยอะมากเลยนะเว้ย และคิดว่าไม่ผิดนะเว้ย ใครจะสวนทุกคู่ไม่มีปัญหานะครับ แต่วันนี้รวยแน่นอน ผมบอกได้เลย Fnatic Liquid Virtus Pro นะครับ แล้วก็ Secret ใครจะสวนสวนไป แต่เราจะมั่นใจในตัวเรานะครับ Signature Trust ข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหา นะครับ มีคนบอกว่า Secret เล่นไม่ได้เรื่องนะครับ วันนี้วันชาวสวนโลกอะครับ ไม่สนครับ เชื่อพี่ จำได้ไหมจำได้กับนาวีที่มึงติดตานะ กับนาวีที่มึงติดตาเลยติดตาติดสมองกันเลยที่วันแรกชนะแบบโหดๆเลยสองดับทองอะจำได้ไหม จำได้ไหมชนะ OG แชมป์โลกอะอีกวันหนึ่งอะ เละเหมือนกัน ซึ่ง ฟอร์มการเล่นของทุกวันของมันมันจะไม่เหมือนกันเว้ย ซึ่งวันนี้กูได้โทรไปคุยกับมูชิแล้วทาง Fnatic มันบอกว่าเชี่ยวว่าสังว่าสาห้าชิงยาโฮยเชงาอย่างเงี้ยบอกว่าเทนวันนี้กูชนะแน่นอนเพราะกูฟันหุบแล้ว ไปดัดฟันมาแล้ว ชนะแน่นอนนะครับ ส่วนทาง Liquid แล้วก็ Virtus Pro นี่คุยกันผ่านเมล นะครับ แล้วก็ Secret เอาแหละ4คู่5คู่เหรอ4คู่1 2 3 4คู่ เอา4คู่เท่านั้นแหละไม่ต้องคิดมากใครจะตามก็ตามใครไม่ตามก็ไม่ตามนะครับผิดวันเดียวถ้าจะไม่ตามกันเลยก็ไม่เป็นไรเพราะผมจะพิสูจน์ผมด้วยตัวผมในวันนี้แหละ นะครับผมจะพิสูจน์ตัวผมเอง ในวันนี้ นะครับ ยังไงนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่มาดูข่าวกันอย่าลืมทานข้าวเที่ยงกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับวันนี้ 1 ทุ่มตรงนะครับมีคู่ Signature Trust ครับกับ ทีม 123 นั่นเองตรงเวลานะครับมีนัดกันและเดือนนี้แจกเป็นคีย์บอร์ด Black Widow Coma นะครับราคา 6,000 กว่าบาท 7,000 เลยมั้งไม่รู้เหมือนกันอะจำราคาเต็มๆไม่ได้แพงมาก นะครับเล่นกิจกรรมรีบเล่นกันตั้งแต่ต้นเดือนเพราะได้มีสิทธิ์เยอะเล่นเยอะมีสิทธิ์เยอะนะครับชื่อซ้ำได้นะครับไม่มีปัญหา ยังไง รอดูกันนะครับ ว่าจะยังไงนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกคนเราคุยกับเซียนประมาณ12คนในกลุ่มครับเพื่อจะมานั่งเทียนให้ทุกคนดู เพื่อนๆไม่ต้องคิดมากครับว่าจะถูกไม่ถูกถ้าเจ๊งก็เจ๊งกัน10กว่าคนด้วยแหละครับเราเจ๊งกันหมดทั้งทีมนะครับยังไงขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูนะครับอย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับเข้าทุกคู่แน่นอนวันนี้เข้าคางหรือว่าเข้าหน้าหรือว่าเข้าตาอะไรไม่รู้นะครับแต่เข้าทุกคู่นะครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถยังไงวันนี้ Signature News ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกลับมา พบกันอีกตอน1 ทุ่มตรงครับแล้วก็มาถักถางกันได้ ไม่ถักถางกันไม่ได้ครับเพราะ1 ทุ่มตรงมีการแข่งพอดี คู่แรกเราทายตอน1 ทุ่มตรงพอดีโอ้ยถักถางกันไม่ได้ครับยังไงเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ครับมาเช็คงานกันพรุ่งนี้แล้วกันไงเจอกับผม RockLee ครับตอน1 ทุ่มตรงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ